ดึงหูไอ้แสบ งับงับดึงอย่าเลยหมันเขี้ยวอะคงหมันเขี้ยวแบบมีเพื่อนเล่นอะมีเพื่อนเล่นตัวน้อยด้วย งับหูน้องดึงดึงอย่าเลย เล่นกับน้องสิลูกเล่นกับน้องน้องอยู่ข้างล่าง ฟัดกันแล้วฟัดกันแล้วฟัดกันแล้ว <laughs> น้องหนี น้องหนีปกติน้องขี้เล่นนะ ปกติเขาจะเล่นกับเพื่อนเขาอะชูก้าด้วยกันอะ แอบมองแอบมอง เล่นซ่อนแอบอะลูก ปกติจะเล่นด้วยกันฟัดกันเป็นชั่วโมงอะแอบดู แต่พอเจอ ซองอึนหนีเลย ซองอึนเล่นเจ็บกว่า ซองอึนเล่นเจ็บกว่าหนีเลย เล่นกับน้องเลยลูกมา นี่น้องอยู่นี่ หนีแล้ว น้องหนีแล้ว น้องหนีซองอึนแล้ว น้องเล่นกับแม่ น้องเล่นกับซองอึนแล้ว ซองอึนเจ็บ ฟันแหลม ฟันแหลมเจ็บ งับงับเล่นกับแม่นี่เหรอ เล่นเบา น้องจิ๋วเล่นเบา ตัดเล็บให้แล้ว น้องจิ๋วเล่นเบามาก แต่ซองอึนน่ะเล่นเจ็บ ตัวเขาโตกว่าแล้วเขาก็เล่นแบบไม่รู้น้ำหนักตัวเองอะ เล่นกับน้องเลยลูก น้องเล่นกับแม่เห็นไหมเนี่ย น้องเล่นกับแม่เนี่ย เห็นว่าเห็นน้องไหม ซองอึนจะเล่นกับแม่ ไม่ยอมเล่นกับน้อง ถ้าไม่มีแม่ถึงจะเล่นกับน้อง เล่นกับน้องดูลูกปะ นี่ นี่ น้องอยากเล่นเล่นกับหนูนี่เห็นปะเนี่ย น้องรอเล่นกับหนูเนี่ย สมมติจะเล่นกับแม่ไม่เล่นกับน้อง ถ้าไม่มีแม่ถึงจะเล่นกับน้อง โอ้ยหนูเดี๋ยวเหยียบน้อง จะดูจะเล่นด้วยจะเล่นด้วยเล่นกับน้องอ่ะ เล่นกับน้องเล่นกับน้อง น้องเล่นกับพี่ด้วยเนี่ย หนูหนูน้องจะเล่นด้วยนะเห็นไหม น้องมองหาน้องจะเล่นด้วยนะ น้องจะเล่นกับหนูอ่ะ <laughs> เล่นกับน้องดิเล่นกับน้องดิเห็นไหมนะเห็นน้องนะ ปิดละปิดแล้วไม่ให้ออกแล้ว